กุนวัดคมโอบาเมยอง ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอส่องสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนซิตี้รับมืออาร์เซนอล สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับโปรแกรม Restart Project กลับมาแล้ว เราจะมาส่อง สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลในเกมค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นนัดตกค้างของทั้งคู่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะนำทัพเรือใบสีฟ้าต้อนรับการบุกเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลที่คุมทีมมาโดยมิเคล อาร์เตต้าอดีตมือขวาของตัวเองในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรีสตาร์ทที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในค่ำคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เกมนี้เจ้าถิ่นจะได้เอเมริกลาป็อกกองหลังตัวเก่งและรีรอยซาเน่ปีกตัวจี๊ดที่หายเจ็บกลับมาแล้วโดยในนัดนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาคงใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเอเดซอนนายทวารบราซิเลียนยืนเฝ้าเสา ขณะที่แผงแบ็กโฟร์จะประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์ นิโคลัสโอตาเมนดี้ เอเมริกลาป็อก และเบนจามินเมนดี้ ส่วนมิดฟิลด์สามคนให้โรดี้ยืนเป็นตัวรับอยู่ข้างหลังอินคายกุนโดกันและเควินเดบรอย ส่วนแนวรุกสามคนน่าจะเป็นหน้าที่ของริยาดมาเรส ราฮิมสเตอร์ลิงยืนริมเส้น โดยมีเซอร์กิโอ อาเกโรกุนยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า มากกว่าที่จะใช้กาเบรียลเชซุสในค่ำคืนนี้ เพราะดาวยิงเอเจไตมีสถิติยอดเยี่ยมในการเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยทำได้ถึง สิบเอ็ด ประตูจาก สิบห้า เกมเลยทีเดียว ด้านมิเคล อาร์เตต้าอาจจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในการมาเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยแผงหลัง สี่ คนยืนหน้าแบรนด์เลโน่น่าจะเป็นเฮกตอร์เบเยริน ปาโบมารี ดาวิดลุย และคีเรนเจนี่ ส่วนคู่กลางให้แกรนิตซาก้าประสานงานกับดานี่เซบยอส อยู่หลังนิโคลาเปเป้ เมซุตโอซิล และปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง โดยมีอเล็กซองลากาเซตรับบทกองหน้าตัวเป้าในคืนนี้ เราไปดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ที่เจอกันนั้น เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลยนั่นก็คือ ห้า นัดแมนซิตี้ชนะรวดครับ อาร์เซนอลไม่เคยเก็บแต้มได้เลยใน ห้า นัดหลังสุด โดยล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สาม ประตูต่อศูนย์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า แมนซิตี้ สาม อาร์เซนอล หนึ่ง ปี สองพันสิบแปด อาร์เซนอล ศูนย์ แมนซิตี้ สอง ปี สองพันสิบแปด อาร์เซนอล ศูนย์ แมนซิตี้ สาม และอาร์เซนอล ศูนย์ แมนซิตี้ สาม เรียกได้ว่าข่มกันแบบเห็นๆครับ อาร์เซนอลยิงได้เพียงลูกเดียว ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงกระจายครับใน ห้า นัดที่เจอกัน เราไปดูสถิติที่น่าสนใจกันต่อเลยครับ หก เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมพบกันในทุกรายการ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งหมด อาร์เซนอลแพ้กับแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีก ห้า นัดติดต่อกันมาแล้ว ครั้งหลังสุดที่พวกเขาเคยแพ้ต่อทีมใดทีมหนึ่ง ติดต่อกันมากกว่า ห้า เกม ต้องย้อนกลับไปนานถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยการแพ้อิปสวิชทาวน์ เจ็ด นัดติดต่อกัน เกมนี้จะเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรของทั้งสองทีม ที่ต้องลงแข่งขันกันในช่วงเดือนมิถุนายน เรือใบสีฟ้าแพ้ไปแล้วถึง เจ็ด เกมในฤดูกาลนี้ ซึ่งมากกว่าเมื่อสองซีซั่นก่อนรวมกันเสียอีก ปืนใหญ่ไม่แพ้ใครในการออกไปเยือนคู่แข่งเกมลีกมาแล้วถึง เจ็ด เกมด้วยกัน แต่ชนะ หนึ่ง เสมอ หก โดย ห้า นัดหลังเป็นการเสมอทั้งหมด แต่พวกเขายังไม่เคยเสมอในเกมเยือนติดต่อกันถึง หก เกมมาก่อนในประวัติศาสตร์สโมสร มิเกล อาร์เตต้ายังไม่เคยแพ้ใครในการบุกไปเยือนคู่แข่งรวมทุกรายการ ตั้งแต่เข้ามารับหน้าที่กุนซือใหม่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม เจ็ด เกม ชนะ สาม เสมอ สี่ ซึ่งมากที่สุดในบรรดาผู้จัดการทีมทุกคนในประวัติศาสตร์สโมสร เซอร์กิโอ อาเกโรกุนซัดไปแล้ว สิบ ประตูจาก สิบสอง นัดที่ลงเล่นพบกับอาร์เซนอล เป๊ป กวาร์ดิโอลายังไม่เคยแพ้ในบ้านให้กับอาร์เซนอลเลย ตลอดชีวิตการเป็นกุนซือ เจ็ด เกม ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แถมเสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้น เควิน เดบรอยมีส่วนร่วมกับการทำประตูถึง หก จาก เจ็ด ลูก จาก เจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก เควิน เดบรอยมีส่วนร่วมกับการทำประตู หก ลูกจาก เจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ในการพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอล ยิง สี่ แอสซิสต์ไป สอง หากปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองยิงได้ในเกมนี้ เขาจะเป็นนักเตะที่ทำได้ครบ ห้าสิบ ประตูในพรีเมียร์ลีก เร็วที่สุดเป็นอันดับ หก ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ็ดสิบห้า เกม ถัดจากแอนดี้โค หกสิบห้า อลันเชียเลอร์ หกสิบหก รุดฟาน นิสเตลรอย หกสิบแปด เฟอร์นันโด ตอเรส เจ็ดสิบสอง และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เจ็ดสิบสอง เกมนั่นเอง สำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะครับมองว่าทีมเจ้าถิ่นมีความพร้อม และก็ค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอล เพราะฉะนั้นคืนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาน่าจะต้อนรับน้องใหม่มิเคล อาร์เตต้านะครับที่มาเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในฐานะกุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นครั้งแรก เกมค่ำคืนนี้แมนซิตี้ขยี้แหลกแน่นอนครับ ฟันธงลงสกอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ สาม อาร์เซนอล ศูนย์